สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวนี่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำตำลึง เล้งแซ่บจี๊ดจ๊าด จะจี๊ดจ๊าดแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันนะ จอดรถก่อนแป๊บหนึ่ง จอดแล้วจอดแล้วป่ะ ลงไปกินกันเร็ว นี่จ้ะ ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำตำลึงเล้งแซ่บจี๊ดจ๊าดนะจ๊ะ มาเร็วๆมาเร็วๆ
ห้ามชน
จะบอกว่าอร่อยเลิศด้วยนะจ๊ะ
ข้างหน้า บนข้างบนเนาะ รับน้ำอะไรดีคะ
น้ำเปล่าค่ะ น้ำแข็ง นี่ใครชอบกินอะไรบ้าง จัดเลยจัดเลยเอาไหมเอาไหม
มีเย็นตาโฟ
เอาเส้นเล็กต้มยำ เส้นเล็กต้มยำเผ็ดเผ็ดน้อย <laughs> เผ็ดน้อย
เผ็ดน้อย อันนี้ไม่มีตังค์
เส้นเล็กต้มยำเผ็ดน้อย
เอาเขียนออเดอร์ไหม
ไม่เอาเผ็ดแสบจี๊ดจ๊าดนะ
เดี๋ยวเขาให้เขียนนะ
โอ้เขียนเขียนเขาต้องเขียนเอาใช่ป่ะ
เดี๋ยวเขียนให้นะเขาให้เขียน
อ่ะ
มาเดี๋ยวเขียนให้ก็ได้
เล็กต้มยำเผ็ดน้อยนะคะ
เอาไม่พริกไหมคะเพราะว่าพริกเดียวกัน
เอาไม่พริกดีกว่าเออ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่เผ็ดแล้วมาเติมพริกเอาดีกว่า เสียวเสียวสามเลย
สาม
สามเลยนะคะ
<laughs>
ค่ะ
อันนะ
เดี๋ยวก่อนเอาท่านกันค่ะ
เล็กยำไม่พริกนะคะ เล็กยำไม่พริกสามเก็บโต๊ะนะช่วยกันเก็บโต๊ะด้วยนะ
มีอาหารตามสั่งด้วย เนี่ย
เรื่องความเผ็ดนี่ต้องขออภัยนะคะ
มีอาหารตามสั่ง
อ๋อแล้วมีอาหารตามสั่งด้วยนะทุกคน
แต่ข้างหลังมีรูป
เนี่ยอาหารตามสั่ง
แล้วเขามีรูปอยู่ข้างหลัง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเป็นเช่นนี้นะคะ น่ากินไหมล่ะ เอ๋ยเอ๋ยเอ๋ยน่ากินนะคะน่ากินไหมคะ แต่เรามา ก๋วยเตี๋ยวหมูตำลึงใช่ไหมเราก็ต้องสั่งเส้นเล็กต้มยำ นั่นแหละ เดี๋ยวรอก่อนนะ แล้วก็นี่เลย น้ำเปล่า บอกแล้วใช่ไหมว่าน้ำเปล่ามีประโยชน์ดีและถูกด้วย
น้ำเปล่าค่ะ
ไปแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
กินน้ำเปล่ากันนะอย่าลืมนะกินน้ำเยอะๆนะ เห็นไหม
ใส่ก็ได้
สั่งไปแล้วค่ะ สั่งเรียบร้อยแล้วค่ะ
สีมันแสบสัน อย่าเอาเกี๊ยวเพิ่มอีกด้วย
อุ้ยหก น้ำหก
นี่กระดาษทิชชู่
มาแล้วเอาเกี๊ยวกรอบ
เอาเกี๊ยวกรอบที่หนึ่ง
เพิ่มเกี๊ยวกรอบจ้า แกะตะเกียบ เห็นไหม นี่คือ <laughs> จริงๆชื่อร้านเขาเป็นแบบจี๊ดจ๊าดใช่ไหมแต่เรามากินซะเสียยี่ห้อเลย เราก็ไม่จี๊ดจ๊าดไปกับเขาด้วยนะ เพราะว่าไม่ไหวจริงๆอ่ะ
มีข้าวต้ม
เฮ้ย น่ากินไหมล่ะ
กระดาษทิชชู่อยู่
จะเป็นสูตรมะนาวนะคะ
อ๋อ พี่จอยไปเก็บตังค์โต๊ะนู้นสรุปพี่จะเก็บโต๊ะสี่ก่อนหรือพี่จะเก็บสองโต๊ะเลยก็ได้ น่ะพี่ก็ไม่เก็บมาเลย โต๊ะสี่ก่อน เผื่อเดินเลยขึ้นมาจะว่าไง
กินเข้าไปได้เลยเดี๋ยวขอกินกันก่อนนะน่ากินมากอ่ะอร่อยอร่อยอร่อย
ไม่ต้องปรุง ก็จะใส่พริกหน่อยเพราะอันนี้ถ้าพริกมันจะเผ็ด
ไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ
อืม
อร่อยมาก
เออ
เหมือนวัดลาดพร้าวเหนือเลย
แต่ไข่เค็มวัดลาดพร้าวมัน ไซส์มันคนละ
เกี๊ยวทอดน่ากินอ่ะ อุ๊ยกระเด็น <laughs> กระเด็น อร่อยอ่ะ ใส่พริกเข้าไปเล็กน้อยนะแต่ถ้าเขาปรุงมาเลยอ่ะก็จะอร่อย แต่ว่าพอดี กินเผ็ดไม่ค่อยได้อ่ะ
ใส่พริกมันมีสีสันหน่อย แต่เผ็ดมาก
พริกเผ็ดมากเลยนะขอบอกว่าขอเตือนก่อนนะ ว่าพริกอ่ะจี๊ดจ๊าดสะใจถ้าใครชอบเผ็ดนี่ มาเลย จัดมาเลยจ้ะ
หอมมะนาวเนาะ
หอมมะนาว
ไปไหนเอ่ย
หอมมะนาว
แม่ใหม่
อร่อย
หน้าไม่เหมือน ยิ้มเหมือนแต่หน้าไม่เหมือน แต่ไหนเอ่ยจะเป็นไก่ ท้องบิน
นี่ เกี๊ยวทอดเกี๊ยวทอด อร่อยมากเลยแหละ <sighs> กินยั่วๆ
ไม่เอาอะไรอีกเลย
เปรี้ยวไม่พอ
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวอ่ะเคี้ยว
ทำหน้าทำตาแบบ
กรอบมาก
คันสี
เคี้ยวอร่อย
บายำกลับบ้านหนึ่งเฮ้ยช่วยเก็บโต๊ะดิ ป้าเล็กป้าเล็กมีออเดอร์
เวลาจะสั่งอะไรนะก็จดใส่กระดาษเดี๋ยวเขาก็มารับออเดอร์ ป่ะ กินด้วยกันค่ะ
เอาด้วยค่ะ ก็แม่ก็ยังไม่รู้จะได้กินไหม ยื่นกลับมาคืน ยื่นกลับมาคืนก็ไม่ได้กิน
เกี๊ยวน่ากินมากเห็นไหมจิ้มนิดนึงนะ แล้วก็กรอบมากคอยฟังนะ
เล็กเดียว ไม่โรย
เสียงจะเข้าไปนะ วันนี้จะไม่พูดอะไรเยอะนะ ไม่พูดมากเจ็บคอ สั่งอะไรเพิ่มไปอ่ะ
เล็กแห้งต้มยำไม่พริกไม่ผักโรย
ไม่พริกอีกตามเคย
สู้ไม่ไหวค่ะ
อร่อย แต่ก็จะเป็นที่ถูกใจของคนที่ชอบเผ็ดนะ ขึ้นชื่อเลยแหละ ขณะนี้กำลังกินกันอยู่นะ
อร่อยจ้ะอีหน้ามน
เออดีมีที่จอดรถ
ไม่ใช่
ให้ดูบรรยากาศในร้านดีกว่า
สังคมให้
เห็นไหม เห็นไหม ที่นั่งกว้างขวางนะคะ มีขนมนมเนย แล้วที่จอดรถก็กว้างขวางสะดวกสบายด้วยนะ เห็นไหมล่ะ กว้างมากเลยที่จอดรถอ่ะ มา กินต่อดีกว่า ถ่ายไปถ่ายมาเดี๋ยวจะไม่ได้กินซะเปล่าๆนะ มาแล้วมาแล้ว
ค่ะ
คืออะไรนะเนี้ย
เล็กแห้งต้มยำไม่ใส่พริกไม่ใส่ผักโรย
เล็กแห้งต้มยำ มาเติมพริกกันเอาเองเลยนะ พร้อมกับน้ำซุปด้วย น้ำซุปด้วย เอ้ย น่ากินมากเลย อร่อย กรอบ จะบอกว่าเนี่ย เขาเป็น ผักตำลึงนะ ตำลึง อร่อยมากตรงเนี้ย แล้วก็หอมมะนาวมากๆด้วยนะคะ น่าจะเป็นผักตำลึงเห็นปะ อร่อยมากเลย กินก่อน กินก่อน กินกรอบๆอีกรอบ กรอบมาก
แม่แบ่งนะ แบ่งเราไปแล้ว ยังบอกไม่เคยเชื่อ
อุ๊ย ถ่ายเพลิดถ่ายเพลิน อร่อย อร่อย กินไปกินมานะ พอละ เดี๋ยวขอกินก่อนดีกว่านะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อ ขอบคุณค่ะ